อะไรหน่อยสิ ตอนนี้ NSH จับมือกับหลีกรุ๊ปแล้วนะ จะก่อตั้งแบรนด์ใหม่ด้วยกัน นี่เป็นการเปิดศึกกับพวกเราถูกไหม ทีนี้เราเป็นไง Bright Series ได้รับผลกระทบ แรกๆลูกค้าอยากได้ของเราเพียบอะแต่ว่าตอนนี้หายจ่อมไปแล้ว อ้างว่าอยากมาสำรวจเฉยๆเอง
ก่อนหน้านี้เฉินเซียงหนานเชิดเงินจากหลีกรุ๊ปไปนะ ประธานใหญ่หลียังจะกล้ากลับร่วมงานกับนางอีกเหรอหักหลังลูกชายตัวเองชัดๆเลย
นั่นน่ะสิ
ฟังซือ
ฟังซือ
ฟังซือ สนุกกันมากไหม ทำงานไปนินทาคนไป
อ๋อ
เป็นพวก multitask เหรอ
อ๋อพอดีมีงานต้องทำนะไปดีกว่า ไปทำงานแล้วนะ <laughs> นี่ฟังซือ ทำไมถึงไม่โทรหาฉันล่ะฮะไหนว่าติดขัดปัญหาไปหมด
สถานการณ์มันไม่ได้แย่ขนาดนั้นทำไมต้องโทรไปกวนเธอด้วยล่ะเธอไปทำงานนะ
นี่ของเธอนะ
ของฝากใช่ไหมเนี่ย
ใช
ส่วนถุง่นี้ของฉัน
ขอบใจมากนะ
เจียซินกับฉันกะว่าจะเลี้ยงข้าวเธอสักมื้อนึงแต่ดูทรงแล้วคงจะไม่เหมาะเท่าไหร่อะนะ
ใครบอกล่ะ ตอนเธอไม่อยู่ฉันกินจุขึ้นเยอะเลย พร้อมกระเป๋าฉีกหรือยังล่ะ ที่จริงสถานการณ์ตอนนี้ดอนฮวนกำลังเผชิญกับวิกฤต แต่ฉันว่ามันก็ดีเหมือนกันนะ ถึงเวลาที่ผู้หญิงแบบเราจะพิสูจน์ตัวเองแล้ว ถ้าเผชิญหน้ากับมันอย่างมั่นใจเราก็จะผ่านไปได้ เธอคงไม่ได้จะปอดแหกเพราะ NSH ใช่ไหมล่ะ
ปอดแหกที่ไหนเล่า
ปอดแหกแล้วโนจ้ะ
นี่แหละแก๊งฉันสู้ๆนะ
อืม
มาแล้วค่ะ คุณตัดสินใจได้ถูกแล้วล่ะ
แบรนด์ใหม่เริ่มเดินหน้าแล้ว บริษัทก็เลยมาเร่งผมอีกทีผมลองดูข้อเสนอของคุณแล้วนะ
นี่แหละหยินห้าวหรานที่ฉันรู้จัก จับจังหวะเก่งเสมอ ความรักใคร่มันไม่มีค่าอะไร
ทุกคนคิดว่าผมคอยเป็นแบ็คให้คุณอยู่ถ้ายื่นใบลาออกผมก็ต้องเซ็นสัญญาสิ่งที่คุณทำบีบผมจนไม่มีทางเลือกแล้วจะให้ทำยังไง
อย่ามองในแง่ลบสิคะ ฉันบอกแล้วไง ว่าฉันน่ะจะไม่ทำให้คุณผิดหวัง นี่ค่ะ ช่วยดูเอกสารนี่ให้ทีสิ
หนังสือยอมรับข้อตกลง ผู้จัดจำหน่ายไบรท์ซีรีส์อย่างนั้นเหรอ
ฉันรู้ค่ะ ว่าคุณลงทุนกับ Bright Series ไปเยอะ แต่ถึงคราวที่คุณจะต้องเลือกแล้วล่ะ
NSH มีแหล่งผลิตเป็นของตัวเองไม่ทับลายกับ Bright Series
ฉันไล่ต้อนดอนฮวนจนมุมต่างหากล่ะ ไม่ปล่อยให้มีตัวเลือกแล้ว จอยส์คือนายหน้าของ Bright Series ย่อมจัดการได้สะดวกกว่าอยู่แล้ว
นี่คุณไม่คิดจะเน้นไปที่การขยายแบรนด์ใหม่หรือยังไงครับ ที่คุณต้องทราบก็คือ ดอนฮวนไม่ใช่คู่แข่งเพียงเจ้าเดียวนะ
อีกสักพักคุณก็จะได้เห็น
อ๋อผมเข้าใจแล้ว รอข่าวจากผมก็แล้วกัน
ฉันรู้ว่าคุณจะไม่ทำให้ฉันผิดหวังค่ะ
แล้วจะยังไงต่อครับ
นายไม่ยอมมาเจอฉันแน่ ฉันเลยต้องถ่อมาเองไง อย่าใจแคบนักสิ นี่คือโฉนดอสังหาริมทรัพย์ ของนายนะ
ไม่ต้องทำขนาดนั้นหรอก
แต่ฉันว่าต้องทำนะ ในเมื่อเราไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้ว ทำไมฉันต้องเก็บของของนายเอาไว้ให้เสียเปล่าด้วยล่ะ อีกอย่าง นายกำลังตกที่นั่งลำบากอยู่นี่ อย่าทำเป็นหน้าใหญ่ใจโตเลิกเป็นฝ่ายให้ได้แล้ว แต่ถ้ายอมขอร้องกันแล้วก็ ฉันก็ยินดีจะให้เพิ่มอีกสักนิด จากนั้นก็ค่อยขายทิ้งให้หมด นายจะได้เดินตามเกมทัน และเผด็จศึก NSH ได้สักทีไง
บริษัทอื่นมีตั้งเยอะตั้งแยะแต่เธอ <coughs> กลับพุ่งเป้ามาที่ดอนฮวน ขอเดาว่าเธอกำลังหาทางขยายหลี่จิวเวลรี่ให้ใหญ่กว่าเดิม
ใครบอกนาย เลขาเฉินใช่ไหม
มีแต่คนโง่อย่างสีเจิ้งเหลียงที่คิดว่าตัวเองจะบงการเธอได้